กดข้ามโฆษณากันมาใช่ไหม เออ จะไม่ให้ได้ตังค์กันเลยใช่ไหมเนี่ย ดูคลิปได้เป็น ห้า นาที สิบ นาทีนะ ดูโฆษณา สิบห้า วิดูไม่ได้นะ เป็นคนยังไงกันวะ พวก YouTube Premium นะเขาจ่ายตังค์ทุกเดือนนะเขาไม่ต้องดูโฆษณาใช่ไหม ยกประโยชน์ให้จำเลยนะสำหรับคนที่สนับสนุนช่องนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะ แล้วก็เป็นเงินค่ากับข้าวนะครับ เออ มีคนสนับสนุนมา หกร้อย กว่าคนแล้วนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ thank you tea time นะครับ เออ ลืมเข้ารายการ SRISIAM ส่องเหรียญวันนี้นะครับ มาดูกันนะ ว่าตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ซบเซากันมา สองสาม อาทิตย์นะ ก็เรียกว่านั่งเหงาๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะ เพราะว่าส่วนตัวผมเล่น run trend ใหญ่ๆนะครับ เล่น wave ใหญ่นะ แล้วก็ตอนนี้เป็น wave ย่อยๆนะครับ ก็เล่นไม่เป็นนะครับ แบบนี้รู้สึกว่าความเสี่ยงมันสูงนะ รอให้มันมีสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับ มีเทรนด์ชัดๆเนี่ยก็ค่อยเข้าไปเล่นนะ ก็ลองดูกันนะครับว่าตัวพ่อเลยนะครับ วันนี้ส่องเหรียญ Bitcoin นะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จากบทสัมภาษณ์นะครับของอาจารย์ฉลกนะ บอกว่าราคาจะลงอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงเนี่ยนิดแค่ไหนนะครับ แล้วลุงก็บอกว่ามันจะมีสัญญาณกลับตัวอะไรบางอย่างนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอะไรที่เป็นสัญญาณกลับตัว เพราะลุงบอกให้ all in เลยนะครับ รอบนี้ ก็ถ้าใครตกรถรอบนี้นะ ก็หนักนะ ถ้าระดับลุงฉลกบอกให้ all in เนี่ยก็คิดกันเอาเองนะครับ ว่าควรจะทำยังไงนะ อ่า ลองดูกันนะครับ ว่า Bitcoin สองเหรียญวันนี้จะมีอะไรบ้างนะ มาย้อนดูก่อนนะ ว่าเทรนด์ใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาไปดู Time Frame Week เลยแล้วกัน นี่นะครับ Time Frame Week นะ อ่า ยอดหนึ่งนะครับ ที่ราคาประมาณ สองหมื่น นะ หมื่นเก้าพัน กว่า สองหมื่น เป็น wave ที่หนึ่งนะครับ wave ที่สองก็ตอนร่วงลงไปนะ จากจีนแบน Bitcoin นะครับ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็น wave ที่สามนะครับ ตอนที่ราคาขึ้นไป หกหมื่นสี่พัน แล้วก็ตอนที่ราคาร่วงลงไปนะครับ จากข่าว Evergrande นะ ช่วงเดือนเก้านะครับ ตอนนี้เป็น wave สี่นะ ตอนนี้ก็ภาวนาก่อนนะ ให้เป็น scenario นี้นะครับ ยังมีอีกหลาย scenario นะครับ ที่เราจะต้องพิจารณาเป็นตัวเลือกเผื่อไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิด scenario นี้เนี่ยมันผิดแผนแล้วเนี่ย เราจะต้องมีแผนรองรับด้วยนะครับ ว่าตรงไหนที่เรียกว่าผิดแผน แล้วก็ผิดแผนแบบนั้นเนี่ย แผนต่อไปจะเป็นอะไร มาลองดูกันในภาพเล็กกว่านี้นะครับ สัก time frame สิบสอง ชั่วโมงนะ เราก็จะเห็นนะครับว่าหลังจากที่ทำ wave สาม ลง wave สี่ใหญ่นะครับ อ่า จบสี่ใหญ่ก็ต้องขึ้นไปห้าใหญ่ใช่ไหม อ่า ระหว่างทางห้าใหญ่ไม่ใช่โป้งเดียวเป็นห้าใหญ่เลยนะ แล้วก็ที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็น wave หนึ่งย่อยละ อ่า จบหนึ่งย่อยทำอะไรครับ ลงสองย่อยนะ เราลองมาประเมินดูกันตรงนี้นะครับว่ามันจะจบหนึ่งไปสองเนี่ยนะ มันจะมีรูปแบบการเคลื่อนที่ของราคาเป็นคลื่น Elliott Wave เนี่ยทำยังไงบ้าง น้องครับ วันหลังเข้ามาต้องรู้จักเคาะห้องหน่อยนะครับ
พอแล้ว
เคาะแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ
ไม่ได้ยินหรือไง
คนใช้ใหม่ครับ เพิ่งรับมาเมื่อเช้านะ เออ บริการดีนะครับ นั่งทำงานก็ <laughs> เออ ได้กินกาแฟด้วย โอ้โห ผมเซ็ตมาซะอย่างดีเลย อะไรวันนี้ <laughs> ได้ยังวะ กาแฟครับ ขอกินกาแฟแป๊บนะ มาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะได้ดูภาพได้ชัดเจนขึ้นนะ ก็ตามปกตินะของ หนึ่ง ลง สอง จะเป็นคลื่นปรับนะครับ มี correction อยู่ข้างในเป็น A B C นะ จะเป็นรูปแบบไหนก็ว่ากันนะครับ ก็ตอนนี้ทำ guideline ไว้ก่อนนะว่า หนึ่ง ลง สอง เป็น A B C สีน้ำเงินนี้นะครับใน หนึ่ง A จะต้องมี A B C อีกชั้นหนึ่งนะก็ลองนับดูซิได้ไหมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น A ได้รหัสอะไรครับ รหัส ห้า นะอ่าเป็นรหัส ห้า ของ Zigzag นะครับ ห้า สาม ห้า เออ โอเค พอไปได้นะ ห้า สาม ห้า เป็น Zigzag นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ รหัส ห้า ของ Zigzag A B C สีแดงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นรหัส สาม ใช่ไหมอ่าลองดูซิได้ไหม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้รหัส ห้า ตรงนี้เนี่ย เราต้องซูมเข้าไปหน่อยนะอันนี้ผมทำไปแล้วนะ ก็อาจจะรกหน่อยนะครับ จาก B ลงมา C ตรงนี้นะครับ นี่จาก B สีแดงตรงนี้นะครับ ลงมาหา C สีแดงตรงนี้ เป็นอีกรหัส ห้าหนึ่งนะ ของ Zigzag ตัวนี้นะครับอลองดูซิว่าได้ไหม มาลองซูมดูใกล้ๆซิว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย พอหาได้ไหมนะ ในขา B C สีแดงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับอืมยืดลงมาหน่อยนะ จะได้มองเห็นนะอ่าจบ B ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ลงมาเป็น หนึ่ง วิ่งขึ้นไปเป็น สอง ลงมาเป็น สาม A B C เป็น สี่ แล้วก็ลงมา ห้า ก็จบนะ เออ จบใช่ไหม ขา B C นี้นะครับ ซึ่งต้องมี ห้า คลื่นย่อยอยู่ข้างในนะ เป็นรหัส ห้า นะ จะเป็น motif ด้วยก็ได้นะ ก็จะมีคลื่นเยอะกว่านี้ ตอนนี้เอาแบบ impulse ปกติก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ เหมือนจะครบแล้วนะ เหมือนจะต้องจบแล้วนะ ในกรอบสีเขียวๆนี่นะครับ ถ้าลงมาตรงนี้ผมคิดว่าต้องพิจารณาจุดกลับตัวได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราต้องมาเฝ้ากันแล้วนะครับว่ามีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ทำพิธีนับ wave กันก่อน ก็ดูแล้วไปได้นะครับ ในชุดแรกนะ ที่เป็น หนึ่ง ลงมาที่ A สีน้ำเงินนะครับ เป็นขาแรกนะครับของ correction ใหญ่นะ จากขา หนึ่ง สอง ตรงนี้จะต้องมี correction ใหญ่เป็น A B C สีฟ้าตัวนี้ ทีนี้เราลองมาวัดเป้าดูสิ เมื่อเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็น correction zigzag เออ วัดเป้ายังไงนะครับ ในส่วนของ correction zigzag เนี่ย เราต้องเช็คก่อนนะว่า A เนี่ยมันเป็น zigzag ได้ไหม วิธีการเช็คก็คือเป็นจุดร้อยนะของ Fibonacci retracement นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนเป็นจุดศูนย์นะ คือจุดที่ wave หนึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ลองดูซิว่าไอ้ A เนี่ยนะมันถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือเปล่า เพราะ correction zigzag A ต้องไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อืม ดูแล้วไม่ถึงนะ ลงมา ห้าสิบ กว่าๆเท่านั้นเอง ไม่ถึง หกสิบ สิบเอ็ดจุดแปด เออ ก็พอได้นะครับ ในส่วนของ correction zigzag ที่ A จะต้องไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะ มาดูต่อเช็ค A ผ่านแล้วนะครับ มาดู B สิ เออ เรา mark ว่า B อยู่ตรงนี้ใช่ไหม B ของ correction zigzag จะต้อง retracement กลับขึ้นไปไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน วัดยังไง วัดจาก หนึ่ง ตรงนี้ลงมานะครับ ให้ หนึ่ง เป็นจุดร้อยนะ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างนะครับ ให้ A เนี่ยอยู่ตรงจุดศูนย์นะ ของ Fibonacci retracement หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ อืม เหลือๆเลยนะ ขึ้นมาแค่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็เป็น wave ได้แล้วนะครับ โอเค เช็ค B เสร็จแล้ว ไปเช็คอะไรต่อ อยากรู้ใช่ไหมว่า C ใน correction zigzag ตัวนี้เนี่ย เป็น correction zigzag ประเภทไหน ก็ต้องวัดนะ เอ่อ ประเมินด้วยสายตานะครับ ถ้าได้ลงมาขนาดนี้เนี่ย ไม่ normal zigzag ก็ elongate zigzag นะ มาลองดูกันสิ normal zigzag เนี่ย วัดยังไง ใช้ Fibonacci retracement นะครับ of A แบบ internal วัดยังไงนะครับ ก็มีหลาย ๆ วิธีนะ ในการใช้ Fibonacci projection ก็ได้ ใช้ Fibonacci retracement ก็ได้ วัดโดยใช้ Fibonacci retracement นะครับ เราจะต้องใช้จุด A เป็นจุดร้อยนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะ ไปหาเลขหนึ่งนะครับ อืม ตรงนั้นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ wave A ตัวนี้นะ ให้ตรงนั้นเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ต้องยกลงมานะ ยกลงมาที่ B ตรงนี้นะครับ ว่า B มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นขั้นต่ำของ normal zigzag นะ แล้ว limit ของ C ใน normal zigzag วัดยังไงนะครับ ก็จะงงๆหน่อยนะ ไอตัว normal zigzag กับ elongate zigzag นะครับ เพราะว่ามันวัด of A เหมือนกัน แต่ขั้นต่ำวัดแบบ internal limit วัดแบบ external of A นะครับ ดูซิ of A แบบ external เนี่ยวัดยังไงนะครับ ก็จัดไปเลยครับ จาก A ขึ้นไปนะ เหมือนเดิมนะครับ ให้ A เป็นศูนย์นะ วัดขึ้นไปที่ยอดของ หนึ่ง ตรงนั้นนะครับ เราได้ขั้นต่ำแล้วนะ ที่เราทำเส้นประสีแดงไว้นะครับ limit ของ normal zigzag นะครับ จะร่วงลงมาไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เอาเส้นใส่ไว้อีกเส้นหนึ่ง ทีนี้เราก็มีกรอบแล้ว เออ ลงมาขนาดนี้นะ เออ ยังดูแล้วยังเป็น normal zigzag ได้อยู่นะครับ เพราะว่า C เนี่ยยาวลงมาไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด of A วัดแบบ external นะ ไอตัวข้างบนนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด of A วัดแบบ internal เนี่ยมันเกินลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็น normal zigzag ได้แล้วนะครับ เราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะ พอซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ไอตัวที่เมื่อกี้เราทำไว้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีน้ำเงิน มันบังเอิญว่าเข้ามาอยู่ในชุดกรอบของเรานะครับ ข้างบนเรามีเส้นล็อกอยู่ใช่ไหม เป้าของ normal zigzag นะครับ ไม่เกินเส้นปะสีเหลืองนี้ บังเอิญว่ามันมาอยู่แถวๆนี้พอดี นะ ไอตัว wave ห้า ตรงนี้เนี่ยสามารถมาจบตรงนี้ได้นะครับ แล้วย่อยๆนะ จาก สี่ ห้า เนี่ยเรานับ sub wave ย่อยเข้าไปอีกนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ กำลังจะลงมาทำ wave ห้า นะ ทีนี้ wave สี่ ห้า นะ wave สุดท้ายมันต้องมีอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองจิ้มดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาแบบคร่าวๆนะครับ เออ เป็นไปได้เนาะ มันมีทรงนะ ว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ บางคนนับ wave นะ เออ แล้วเอาเส้นสีเดียวกันหมดเลย ทุกเส้น นับไปนับมา มึนนะครับ เออ เป็นอาการเมาคลื่นนะ เพราะว่ามันหลงนะครับ เส้นสีเดียวกันหมดเลย เส้นกราฟของราคาเนี่ย มันก็เยอะแยะไปหมดละ เออ อาการหลง wave นะครับ เรียกว่าหลง wave เสียเวลานะ หลงรัชดาติดหมอนวดนะครับ ช่วงนี้ก็ปิดหมดนะ เออ เหนียวตัวมากเลยตอนเนี้ย ภาวนานะครับ ให้เมียอย่าดู อี พี นี้นะ ถึงไหนแล้วเนี่ย wave ไหนวะ เออ หลง wave ละ เออ จะหลง wave หรือหลงรัชดาดีวะ เออ โอเคครับ ไปต่อ นึกออกแล้ว สี่ ห้า ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะจบ wave ย่อยๆนี่ละ ใกล้จะจบ wave ใหญ่ๆกว่ามันข้างบนขึ้นไปนะ พอจบ wave ใหญ่ข้างบนนะ ก็จบ C นะครับ จบขา C ของ A B C ที่เป็น correction zigzag นี้ แล้วก็เรามีเส้น guideline อยู่นะ ว่าถ้าเกิดมันเป็น normal zigzag เนี่ยนะ มันจะลงมาได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด off A วัดแบบ external นะ ก็เป็นเส้นปะสีเหลืองนี้ เออ ก็ดูแล้วก็หลายอย่างแล้วนะ เริ่มเข้า gap นะครับ พอเริ่มเข้า gap แล้วเนี่ย ก็ใส่กรอบสีเขียวไปนะ อืม ได้แล้วกรอบสีเขียวนี้ พอจบ A B C สีแดงตัวนี้ก็เป็น A ใช่ไหม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่จากเล็กไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ไล่ไปเรื่อยๆนะ เราต้องทำกรอบ wave ใหญ่ไปก่อนนะ เออ แล้วพอมันได้ wave ย่อยลงไป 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 ย่อยลงไปจนได้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว เราก็จะปลอดภัยขึ้นนะ ในการนับ wave นะครับ จะได้ไม่มั่วซั่วนะ เออ นับไปอยากจะติ๊กตรงไหนก็ติ๊กนะครับ นับ wave ย่อยๆแบบนี้เสร็จแล้วยังไงต่อครับ อืม ตามที่เราประเมินไว้นะ ว่าลงมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ A ชุดแรกใน A B C ขึ้นปรับ correction ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่า B จะไปได้เท่าไหร่ ทีนี้ลองมาดูนะครับ ในกรอบสำคัญมากนะ การกลับตัวครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ พี่ศรี แล้วมันไม่เป็น หนึ่ง A B C สีแดงตรงนี้แล้วจบ สอง ตรงนี้เลยหรือเปล่า ก็ได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เช็คเรื่องดีกรีนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ย ผมว่าตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ หนึ่งลงสอง ไม่ใช่แบบนี้นะ ผมว่ายังเร็วเกินไปนะครับ หนึ่งลงสอง เนี่ยจะต้องมียืดออกไปอีกนะ อาจจะขึ้นไป B ตรงนี้ทำ correction flat ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรานับตรงนี้มาใน หนึ่ง A เนี่ยมันเป็น หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมรหัส สาม นะ A B C ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัส สาม อีกทีหนึ่ง A B C แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรหัส ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็น motif อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็น่าจะต้องเฝ้านะครับ ต่อเนื่องกับวันพรุ่งนี้นะ ก็ในส่วนของเรื่องวันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของสัญญา option เนี่ยนะ ที่จะหมดอายุสิ้นปีนะครับ ไหนจะหมดอายุของ option พวก week นะ พวกเดือน และก็หนักๆเลยนะครับ สัญญา option quarter นะ เออ กำลังจะหมดอายุแล้วนะครับ ในสิ้นปีนี้นะ ก็หลังจากถามผู้รู้มานะครับ หลายๆคนก็บอกว่าส่วนมากเขาไม่รอให้ถึงวันที่หมดสัญญานะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับ ที่ขาใหญ่นะ เอ่อ คนที่มี volume trade เยอะๆนะครับ เขาจะเริ่มทำการปิด option ซึ่งก็จะเป็นการคลายแรงกดดันนะครับ ในส่วนของแรงกดดันที่กดดันราคา Bitcoin ให้ไม่สามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะ มีน้องเต้นะครับ อ่า เป็น mentor ในห้อง Discord นะ ก็บอกผมมาว่าวันอังคารนี่แหละพี่ สุดท้ายแล้วลงได้เท่าไหร่วันอังคารนั่นคือ bottom อันนี้คือในมุมมองของเขานะครับ ซึ่งเรามาลองดูซิว่าไอ้ที่เราจิ้มไว้เนี่ยนะ เออ แม่งตรงกับวันอังคารพอดีเลย ก็แปลกนะครับที่ สี่ห้า เรื่องเนี่ยมันบังเอิญมาตรงกันพอดี แต่ผมไม่เชื่อในความบังเอิญนะ ผมเชื่อในพรหมลิขิตนะครับ ที่ทำให้เรามาเจอกันนะ เอ่อ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ใครถูกใจมากๆนะครับ อยากสนับสนุนช่องนะ กด support ช่องได้นะครับ เดือนละหนึ่งร้อย สามร้อย หกร้อยนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ อืม กดหรือยังครับ ยังไม่กดใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ดูมาลงมากรอบเขียวเนี่ย ก็ต้องเฝ้าแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ต่อเนื่องวันอังคารนะ ตรงนี้ต้องเฝ้าดีๆนะครับ คนที่อยากจะมีโอกาสได้เกาะล้อไปกับเขาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะจบตรงนี้ขึ้นไปยังไงแล้วมี correction นะครับ ได้ตรงนี้นะ ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ มโนไว้ก่อนนะ ต้องมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มาลองดูเล่นๆก็ได้นะครับ ลองวิเคราะห์กันดูว่าถ้าเกิดตรงนี้จบตรงนี้นะ A จบตรงนี้ แล้วรหัสข้างหน้ามันเป็น สาม ใช่ไหม A B C เป็น สาม ตรงนี้ต้องเป็น correction flag correction flag ก็มีกฎอีกนะครับ เวลาที่ลงมาเป็น A เนี่ย retracement กลับขึ้นไปเป็น B เนี่ย จะต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เราเอาแถวๆนี้นะ นี่ครับ อย่างต่ำต้องขึ้นมาตรงนี้นะ เออ แล้วเราก็วัดดูซิว่าถ้าขึ้นมาอย่างต่ำตรงนั้นเนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เยอะนะครับ นี่ถ้าได้เปิด long position ตรงนี้นะ คูณไม่ต้องเยอะหรอกนะ คูณ ห้า ก็พอ กำไร หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม เยอะมากนะ แล้วก็ยังมีโอกาสอีกนะ ตรงนี้คือขั้นต่ำนะ ถ้าเกิดเรามองถูกนะครับว่าตรงนี้รหัสเป็น สาม นะ เกิดเป็น correction flat ขึ้นไป ขั้นต่ำคือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะไปตรงนี้ก็ได้ จะไปตรงนี้ก็ได้ จะมาตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ normal B นะ normal B ไปตรงนี้ก็เป็น normal B บ้าๆนะครับ อืม ขึ้นไปเป็น strong B ไม่มีใครรู้นะ ว่ากระแสข่าวช่วงนี้จะมีข่าวอะไรเข้ามานะครับ มีคนมา hype ตลาดขึ้นไป สามารถขึ้นไปได้เท่าไหร่ครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหก สิบเอ็ดจุดแปด นะ โอ้ยไปถึงนู่นนะครับ แปดหมื่น กว่านะ ในเฉพาะขา B นี้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ได้ถูกนะ แล้วบังเอิญมีข่าวเข้าดันขึ้นไปเป็น strong B เนี่ย โอ้โห คุณเอ้ย นะครับ แค่ B นี้ B เดียวนะ เออ ไปนู่นนะครับ บวก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ก็จะบอก เอ้ย พี่ศรีกาวหรือเปล่าเนี่ย กาวครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องแนะนำการลงทุนนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ไม่รู้นะครับ เราค่อยมาประเมินดูอีกทีนะ ในนี้ก็จะมีย่อยๆของมันอีกนะครับ A B C ข้างใน แล้วเราก็มานับ sub wave ข้างในนะ ช่วยนะครับ เออ พูดถึง sub wave อยากกิน Subway อืม หิวๆนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ก็กดข้ามโฆษณากันนะ เออ จะไม่มีตังค์กินข้าวอยู่แล้วเนี่ย อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ พี่ศรีขอนะครับ เออ ขอตังค์กินข้าวหน่อยนะ ก็ เออ ไปถึงไหนวะ โอเค ได้ B ตรงนี้ก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ในส่วนของ sub wave ย่อยข้างในนะ A B C นี่ข้างในนะ จะเป็น flat จะเป็น zigzag ไงก็ว่ากัน ตรงนี้มันเป็นอะไรมาแล้วล่ะ ตรงนี้มันเป็น zigzag มาแล้ว ตรงนี้ใน A B ตรงนี้ก็ต้องเป็น flat นะ เออ ค่อยมาดูประเมินกันอีกทีนึงว่าถ้าเกิดมันใช่ละทรงขึ้นไปเนี่ย แล้วมันมีการ correction ดูเป็น flat นะ เออ เราก็เชื่อได้ว่า เฮ้ย เรามาได้ถูกทางแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะ